สวัสดีค่ะ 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 มื้อนี้ก็มาลงคลิปนะคะ เป็นเจ้าของขนมทองม้วน บ้านขนมสมปองทองม้วนนะคะ ทุกคลิปที่ลงเนี่ยก็คือต้องการสื่อให้คนที่มาเบิ่งนะคะ มาเบิ่งยูทูบว่าร้านทองม้วนของดิฉันนี่ขายอิหยังแหน่เนาะค่ะ ทองม้วนร้านบ้านขนมสมปองเฮ็ดมาแล้ว 7 ปีนะคะ ทำมาแล้ว 7 ปี ก็เลยอยากจะฝากช่องให้ช่องยูทูบ อยากจะฝากช่องยูทูบไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องทุกคนที่เข้ามาเบิ่งนะคะ ช่วยกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า เพื่อที่ว่าอยากเฮ็ดช่องเพื่ออยากให้คนรู้จักมากขึ้นนะคะ เพราะว่าสินค้าร้านขนมสมปองยังบ่ทันเป็นที่รู้จักปานใดเนาะค่ะ ก็เลยอยากมาแนะนำให้คนที่บ่ทันรู้จักใช้สื่อมีเดียในช่องยูทูบนะคะ เป็นช่องทางหนึ่งเพื่อที่จะให้ลูกค้าผู้ใดที่สนใจนะคะ อยากซื้อไปกิน อยากซื้อไปขายนะคะ เพื่อว่าอยากให้เป็นสินค้าเป็นที่รู้จักแหมค่ะ ก็คือทางร้านเรานี่ก็ขายมาแล้วนะ 7 ปีแล้วนะคะ จะเข้าสู่ปีที่ 8 แล้วนะคะ ก็เลยมาขอแนะนำตัวนะคะ ให้ทำความรู้จักในช่องนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าก็เป็นช่องใหม่เนาะค่ะ ที่เพิ่งเฮ็ดก็งูๆปูๆปลาๆ ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ช่วยกดติดตามแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดที่สนใจอยากซื้อไปกิน ซื้อไปฝาก ซื้อไปขาย ก็โทรมาได้เด้อค่ะ ตามที่เบอร์โทรแม่ค้าสิลงเบอร์ไว้ในช่องนี่ล่ะค่ะ ลงเบอร์ไว้ลูกค้าก็สั่งได้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากเห็นขนมมีหยังแหน่ ทองม้วนมีแบบใดแหน่ ก็เบิ่งตามช่องได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ ขอทิ้งเบอร์โทรไว้นะคะ 064-026-3843 นะคะ ผู้ใดที่แบบว่าโทรมาสั่งก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ ก็คือก็เป็นกำลังใจ ผู้ใดมาเบิ่งก็เป็นกำลังใจให้ทางร้านขนมสมปองนะคะ แล้วก็กำลังใจของแม่ค้านำเด้อค่ะ แม่ค้าก็สิได้แบบว่ามีกำลังใจในการขายของ มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ